คุณยายพิการวัย 74 ปีนะคะ เดินไม่ได้อาศัยอยู่คนเดียวตามลำพังนะคะ ต้องการความช่วยเหลือเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตข้าวสารอาหารแห้ง เราไปติดตามเรื่องนี้ได้จากสองกล้องร้องทุกข์ค่ะ
ยายป๊อกพันสนิทอายุ 74 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 9849 ซึ่งเป็นบ้านพระราชทาน ตามโครงการเทิดไท้องค์ราชา ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาหนองทุ่มจัดสร้างให้ เพราะเห็นถึงความลำบากของคุณยาย เพราะเมื่อก่อนต้องใช้ศาลากลางบ้านเป็นที่อยู่อาศัย ไม่สามารถกันแดดกันฝนได้ ทองล้วนสอนหลง และวิยดาถาเอิงยวน สมาชิกอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุตำบลนาหนองทุ่มเล่าว่า ยายป๊อกย้ายเข้ามาอยู่บ้านเทิดไท้องค์ราชา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 อาศัยอยู่ตามลำพัง เพราะไม่มีญาติพี่น้องมาดูแล และร่างกายไม่แข็งแรง ไม่สามารถเดินได้ ซึ่งทั้งสองคนในฐานะอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุของหมู่บ้าน จึงอาสาแบ่งเวลาในชีวิตประจำวันของตัวเอง จัดหาข้าวหาน้ำ3 เวลา เช้าเที่ยงเย็น มาให้ยายทุกวัน โดยมีสมาชิกอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุในหมู่บ้านคนอื่นๆ แบ่งหน้าที่กัน ซึ่งอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุไม่มีเงินเดือน ทำให้บางครั้งไม่มีเงินนำมาซื้อข้าวซื้ออาหารให้กับยายป๊อก และยายป๊อกเดินไม่ได้ ทำให้หลายครั้งจะปัสสาวะทั่วบ้าน จึงอยากได้แพมเพิร์สเพื่อให้ยายได้ใช้ในการดำรงชีวิตให้สะดวกขึ้น
เป็นอปสครับอปส อาสาครับ ด้วยใจจริงครับ มาดูแล เพราะว่า
มาดูแลอันนี้ยายชื่ออะไรคะ
ชื่อนางป๊อกพันสนิทครับ
อ๋อ
แล้วแกไม่มีญาติ
ค่ะ
ไม่มีคนดูแล แกไม่มีลูกไม่มีหลานครับ
ค่ะ
ก็เลยมาดูแลแกอาสา เพราะว่า เป็น เขาแบบ ทำช่วยเหลืออะไรไม่ได้สักอย่างเลยครับ
ค่ะแล้วแต่ละวันเราต้องทำยังไงบ้างคะ
หุงข้าวแล้วก็เอาข้าวมาส่งตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็นครับ
อ๋อแล้วต้องป้อน
สมจิตมาสันเทีย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหนองทุ่มบอกว่า เห็นถึงความลำบากของยายป๊อก ที่เมื่อก่อนอาศัยอยู่ศาลากลางบ้าน จึงนำเข้าโครงการสร้างบ้านเทิดไท้องค์ราชา และสร้างบ้านให้ในราคา 70,000 บาท
แต่ก่อนนะคะ บ้านนางป๊อกพันสนิทเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีลูกหลานดูแลนะคะไม่มีลูกหลานดูแลกับนางบุญมีนะคะก็ ชาวบ้านก็เลยไปร้องทุกข์นะคะกับที่อบต.เราก็เลยลงมาดูนะคะลงมาดูแต่ก่อน ศาลากลางบ้าน ที่ หมู่บ้านเขาจัดไว้นะคะนางป๊อกจะไปอยู่ขออยู่ตรงนั้นนะคะเอาไปไว้ตรงนั้นซึ่งไม่มีใครดูแลเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามในการใช้ชีวิตของยายป๊อกในเวลานี้นับว่ามีความยากลำบากมากโดยยังขาดปัจจัยในการดำเนินชีวิตอยู่อีกหลายอย่าง ซึ่งหากประชาชนที่อยากช่วยเหลือยายป๊อกพันสนิทสามารถช่วยเหลือได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ชื่อบัญชีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลนาหนองทุ่ม สาขาโนนทันบัญชีออมทรัพย์หมายเลข 02 0071 082620 อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน